เคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเรา มันเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรก เกิดในจิต เกิดในความฝัน เกิดจากจินตนาการของเรานะคะ แล้วครั้งที่สองคือการปรากฏจริงๆอยู่ตรงหน้าเรา เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราจินตนาการได้นึกถึงได้และฝันถึงได้ แสดงว่ามันเคยเกิดกับเราแล้วและมันกำลังจะมาเป็นของเรา ฉะนั้นนะคะ สิ่งไหนที่เราสามารถจินตนาการด้านดีนะคะ มันไม่ได้เสียเงิน เราจงจินตนาการต่อไปและ ลงมือทำ ในสิ่งที่เราปรารถนา เมื่อเราจินตนาการเสร็จจบนะคะ เราจะเริ่มต้นตรงจุดจบที่เราปรารถนาถึงจุดหมายปลายทางที่เราฝันถึงมัน คิดถึงมัน อยากได้มันเป้าหมายนั้นนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เริ่มต้นด้วยความสำเร็จ ใจที่มันสำเร็จมันย่อมสำเร็จและเกิดผลเสมอ ลองฝึกฝนบ่อยๆ ทำทุกๆครั้ง ทำทุกๆวัน ทำเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำจนชินนะคะ ไปแล้วนะคะ ลองทำดูค่ะ